เรื่องมนุษย์ลุงและมนุษย์ป้า พฤติกรรมที่อาจทำให้คุณไม่เป็นที่รัก สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mindset Spark ช่องนี้มีแต่พลังบวก เราจะนำสาระเพื่อการให้ความรู้และเพิ่มเติมพลังบวกให้กับชีวิตของคุณ และในวันนี้เราจะมาเพิ่มเติมความรู้ให้กับท่านในเรื่องต่างๆที่เป็นประโยชน์ และบทความนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง มนุษย์ลุง มนุษย์ป้า พฤติกรรมที่อาจทำให้คุณไม่เป็นที่รัก คำเหล่านี้ไม่ได้หมายถึงผู้สูงอายุทุกคน แต่เป็นคำที่ใช้เรียกขานกลุ่มคนที่มีพฤติกรรมบางอย่างซ้ำๆ จนกลายเป็นภาพจำที่ไม่ค่อยน่ารักนัก ในสายตาของคนรอบข้าง หลายท่านอาจเคยเจอ หรืออาจกำลังมีบางพฤติกรรมที่เข้าข่ายโดยไม่รู้ตัว วันนี้เราจะมาดูกันอย่างละเอียด ว่าพฤติกรรมเหล่านั้นมีอะไรบ้าง และเหตุใดจึงอาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ และการยอมรับในสังคมของเรา คำว่ามนุษย์ลุง มักใช้เรียกผู้ชายวัยกลางคนถึงสูงอายุ ที่มีลักษณะนิสัย และการกระทำที่อาจสร้างความอึดอัด หรือไม่พอใจให้กับผู้อื่น ตัวอย่างพฤติกรรมที่มักถูกพูดถึงได้แก่ การแทรกแซงและแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ มักจะเข้ามายุ่งเรื่องส่วนตัวของคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต ชอบสั่งสอน ตักเตือน หรือให้คำแนะนำที่ไม่ถูกกาลเทศะ หรือในเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับตนเอง เช่น เข้าไปวิจารณ์วิธีการเลี้ยงลูกของคนอื่น หรือการทำงานของเพื่อนร่วมงานรุ่นน้อง การใช้อภิสิทธิ์และความอาวุโส คิดว่าตนเองมีสิทธิพิเศษเหนือกว่าผู้อื่น เนื่องจากอายุที่มากกว่า เช่น แซงคิว ขอความช่วยเหลือโดยไม่เกรงใจ หรือคาดหวังการปฏิบัติที่พิเศษกว่าคนอื่น ความไม่เปิดรับและยึดติดกับความคิดเก่าๆ ไม่พร้อมจะรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง โดยเฉพาะจากคนรุ่นใหม่ มักจะตัดสินผู้อื่นจากประสบการณ์ของตนเอง และมองว่าสิ่งที่ตนเองเคยทำมานั้นถูกต้องที่สุด การแสดงออกทางเพศที่ไม่เหมาะสม เช่น การพูดจาล้อเลียนเชิงชู้สาวกับคนที่อายุน้อยกว่า หรือการแสดงท่าทางที่ไม่ให้เกียรติ การบ่นและวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบ มักจะมองโลกในแง่ร้าย จับผิด และบ่นเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ รอบตัว ทำให้บรรยากาศเสีย และคนรอบข้างรู้สึกเหนื่อยหน่าย และในขณะเดียวกันคำว่า มนุษย์ป้า มักใช้เรียกผู้หญิงวัยกลางคนถึงสูงอายุ ที่มีลักษณะนิสัยและการกระทำที่คล้ายคลึงกัน แต่ก็มีบางแง่มุมที่แตกต่างออกไป เช่น การสอดรู้สอดแหง และแพร่กระจายข่าวสาร ชอบซักถามเรื่องส่วนตัวของคนอื่น และนำไปพูดคุยหรือเล่าต่อในทางที่ไม่สร้างสรรค์ การแสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่น มักจะวิพากษ์วิจารณ์รูปลักษณ์ การแต่งกาย หรือการตัดสินใจของผู้อื่นอย่างตรงๆ โดยไม่ใส่ใจว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกอย่างไร การเรียกร้องสิทธิ์และผลประโยชน์เกินควร มักจะต่อรอง ขอลดราคา หรือเรียกร้องสิ่งต่างๆ เกินความเหมาะสม การแสดงออกทางอารมณ์ที่รุนแรงและไม่สมเหตุสมผล เช่น การโวยวาย โมโหง่าย หรือแสดงความไม่พอใจอย่างเปิดเผยในสถานการณ์ที่ไม่จำเป็น ความเชื่อมั่นในความคิดของตนเองสูง ดื้อรั้น ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และเชื่อว่าสิ่งที่ตนเองคิดนั้นถูกต้องเสมอ พฤติกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างความไม่พอใจให้กับคนรอบข้างเท่านั้น แต่ยังส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ในครอบครัว ที่ทำงาน และในสังคมโดยรวมอีกด้วย การถูกมองว่าเป็นมนุษย์ลุงหรือมนุษย์ป้า อาจถูกหลีกเลี่ยง ถูกนินทา หรือแม้แต่กระทั่งถูกตัดขาดจากสังคมได้ แล้วเราจะทำยังไงถ้าไม่อยากถูกสังคมหรือครอบครัวรังเกียจ สิ่งสำคัญคือสำรวจตัวเอง และเปิดใจรับฟังและทำความเข้าใจสังคมและคนรอบข้างมากขึ้น เช่น การเคารพพื้นที่และสิทธิส่วนบุคคล จดจำเสมอว่าทุกคนมีพื้นที่ส่วนตัว ไม่ควรแทรกแซงเรื่องราวของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต หลีกเลี่ยงการแสดงความเห็นหรือคำแนะนำที่ไม่จำเป็น ฝึกการเอาใจเขามาใส่ใจเรา ก่อนจะพูดหรือทำอะไร ลองคิดถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายเสมอ ว่าสิ่งที่เราจะกำลังทำนั้นจะทำให้เขารู้สึกอย่างไร ลดการคาดหวังว่าผู้อื่นต้องปฏิบัติพิเศษ ทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ การไม่เรียกร้องสิทธิพิเศษ หรือไม่ใช้อาวุโสในการกดดันผู้อื่น จะทำให้คุณได้รับความเคารพอย่างแท้จริง เปิดใจเรียนรู้และยอมรับการเปลี่ยนแปลง โลกหมุนไปข้างหน้าเสมอ การเปิดรับสิ่งใหม่ ทั้งความคิด เทคโนโลยี หรือวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ จะทำให้คุณเป็นผู้ใหญ่ที่ทันสมัย และเป็นที่ปรึกษาที่ดีได้ ควบคุมอารมณ์และการแสดงออก พยายามมีสติและควบคุมอารมณ์อยู่เสมอ หากรู้สึกไม่พอใจ ให้ระงับอารมณ์และหาทางสื่อสารอย่างมีเหตุผลและสุภาพ ลดการบ่นหรือวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบ ลองเปลี่ยนจากการจับผิดมาเป็นการชื่นชม หรือมองหาแง่ดีในสถานการณ์ต่างๆ การเป็นคนคิดบวกจะทำให้คนอยากเข้าหาคุณมากขึ้น ดูแลสุขภาพจิตใจ บางครั้งพฤติกรรมเหล่านี้อาจเกิดจากความเครียด ความเหงา หรือความไม่มั่นคง ลองหากิจกรรมที่ชอบ พบปะเพื่อนฝูง หรือหากจำเป็นก็อาจปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ การตระหนักถึงพฤติกรรมที่อาจไม่เหมาะสม และการเปิดใจปรับปรุงตัวเอง จะนำมาซึ่งความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น และทำให้ชีวิตในวัยใดก็ตาม มีความสุขและมีความหมายมากยิ่งขึ้น การเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพและเป็นที่รักของทุกคน ไม่ใช่เรื่องยาก หากเราเริ่มต้นจากความเข้าใจ และปรับปรุงที่ตัวเราเองค่ะ หวังว่า Mindset Spark ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน และเป็นประโยชน์และช่วยจุดประกายความรู้ความเข้าใจให้กับคุณ ไม่มากก็น้อย ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอนี้ และอยากรับชมเนื้อหาดีๆ แบบนี้อีก อย่าลืมกด subscribe ช่อง Mindset Spark พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกวิดีโอใหม่ๆ ที่เราตั้งใจนำมามอบให้คุณ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ